วิถีชีวิตชาวชนบทของอินเดีย ตามเส้นทางสังเวชนียสถาน เริ่มจากเมืองคยา ราชคฤห์ ปัตตนะหรือปาตลีบุตร เชตวัน ลุมพินี โครกปู กุสินารา พาราณสี ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่รัฐพิหาร นักแสวงบุญคนไทยมักจะมาเริ่มต้นที่นี่ ก็คือ พุทธคยา รัฐพิหารอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศอินเดีย เป็นรัฐที่ใหญ่โตอีกรัฐหนึ่ง แต่มีประชากรในระดับเยาวชนมากที่สุด ประชาชนส่วนมากจะเป็นชาวไร่ชาวนา เป็นคนยากจน ฉะนั้นการเดินทางมาเส้นทางนี้เราจะพบมีขอทานเยอะแยะ และวิถีชีวิตเป็นชาวนา อยู่ตามทุ่งนา อาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่จะเป็นบ้านดินชั้นเดียว เป็นบ้านก่อด้วยอิฐมุงด้วยหญ้าด้วยฟาง ตามผนังด้านนอกบ้านก็มักจะปั้นขี้วัวผสมฟางเป็นแผ่นๆเป็นก้อนติดเอาไว้ข้างบ้าน เก็บเอาไว้เป็นเชื้อเพลิง เสื้อผ้าอาภรณ์ก็มักจะตากตามพื้นสนามหญ้าไม่ค่อยมีราวตากผ้า จึงได้มีฉายาว่าเป็นเมืองไม่มีราวตากผ้า ชาวบ้านบางแห่งก็มีการปั้นหม้อปั้นโอ่งปั้นไหเพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน การเดินทางไปมาระหว่างหมู่บ้านก็ใช้รถม้า สิ่งหนึ่งที่เราพบเสมอตามเส้นทางที่เราเดินทางไปคือ มักจะใช้ ยกข้าวของต่างๆเทินบนศีรษะ เขาจึงให้ฉายาเมืองแขกว่าเมือง คนใช้หัว บรรยากาศทั่วๆไปก็ดูคล้ายๆจะแห้งแล้ง แต่ไปเมืองไหนก็มักจะมีวัดไทยอยู่เสมอ วัดไทยเรามักจะไปเผยแพร่ศาสนาอยู่ทุกหนทุกแห่งในเส้นทางนี้ ประชากรส่วนใหญ่ของรัฐพิหารก็นับถือศาสนาฮินดู ฉะนั้นพวกนี้ยังมีการแบ่งชั้นวรรณะแม้แต่การอาบน้ำที่เห็นอยู่นี้ ก็ต้องแบ่งพื้นที่อาบชนชั้นสูงชั้นต่ำอาบต่างกัน ชนชั้นสูงอาบก่อนแล้วปล่อยน้ำลงไป ให้ชนชั้นต่ำอาบต่อไป การใช้พาหนะเดินทาง <laughs> เราก็เห็นเหมือนกับบ้านเราในสมัยก่อน ฉะนั้นตามหลังคารถก็จะเต็มไปด้วยผู้โดยสาร ร้านค้าขายต่างๆตามชนบทก็เป็นร้านเล็กๆน้อยๆดังที่เห็นอยู่นี้ทำเป็นเหมือนกับกระต๊อบหรือเป็นห้องเล็กๆพอได้ขาย แต่เขาก็ได้ขายและขายได้ <laughs> ประชากรวัวควายยังมีเยอะแยะ ผ่านเส้นทางไปทุ่งนาที่ใดที่เมืองใดก็ตามเราจะพบเด็กๆออกไปเก็บขี้วัวขี้ควายแห้งเพื่อมาทำเชื้อเพลิง และเมื่อจะเข้าเมืองเราก็จะพบป้ายวัดไทยอยู่บ่อยๆ ชนชาวอินเดีย นับถือศาสนาพุทธน้อยมาก ส่วนมากก็เป็นภาระของวัดไทยไปเผยแพร่ โรงเรียนในชนบท <laughs> ก็คล้ายๆบ้านเรา การเดินทางไปโรงเรียนก็ลัดทุ่งลัดนาไป ก็มีครูคนสวยคอยดูแลอยู่ <laughs> นักเรียนแต่งตัวเรียบร้อยมากผูกเนคไททั้งชายและหญิง เนคไทยาวทีเดียว บางแห่งบางเมืองและบางที่ก็ไม่ต่างจากบ้านเราหนุ่มสาวไปพักผ่อนนอนเล่นอยู่แถวสวนสาธารณะ ตามรายทางสิ่งที่เห็นอยู่ประจำก็คือบ้านไม่มีบ้านเลขที่ วิถีชีวิตของชาวอินเดียในชนบทจึงอยู่อย่างเรียบง่ายค้าขายกันเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ผู้ทำการค้าขายมักจะเป็นผู้ชาย เขาจึงให้ฉายาอีกอันหนึ่งว่า ผู้ชายเฝ้าห้าง เช้าๆเราไปเดินตลาดชมบรรยากาศการค้าขายก็ดูว่าเขาใช้วิถีชีวิตการขายแบบง่ายๆภาชนะต่างๆก็ดังที่เห็นอยู่นี้ ตาชั่งการชั่งน้ำหนักก็เป็นตาชั่งแบบโบราณ ก็เป็นวิถีที่น่าสนใจ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแม่น้ำคงคาการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ ในเขตเมืองพาราณสีไม่แปลกอะไรเราไปตามแม่น้ำคงคาไม่ว่าที่ใดก็ตามเราจะพบแสงไฟอยู่เสมอเขาว่าเมืองไฟไม่เคยดับนั่นก็คือการเผาศพนั่นเอง เผากันไปเรื่อยๆตามชายฝั่งริมแม่น้ำ และเราก็ไม่แปลกใจอีกเช่นเดียวกัน <laughs> การปลดปล่อยปล่อยทุกข์ยามเช้าเขาก็ทำกันสบายๆตามทุ่งนา และบรรยากาศทั่วๆไปตามตลาดก็ไม่ต่างจากบ้านเราอีก ก็มีการสุมหัวกันทำกิจกรรมต่างๆอาจจะเล่นหมากฮอสหรือเล่นกิจกรรมอื่นๆก็สุดแท้แต่ ก็จะมีบรรยากาศชาวบ้าน เนื่องจากอินเดียมีคนมากไปไหนก็จะมีแต่คนเดินเขาจึงให้ฉายาอีกอันหนึ่งว่าเมืองคนเดิน เมืองคนใช้หัว เมืองผัวเฝ้าห้าง นักแสวงบุญคนไทยเรามาแสวงบุญที่เมืองอินเดีย อีกส่วนหนึ่งก็จะมาศึกษาสังเกตมาดูบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวอินเดียว่าเขาอยู่อย่างไร เขาอยู่เช่นนี้เขาก็มีความสุขพึงพอใจในชีวิต ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร สบายๆ ร้านตัดผมเราก็นึกถึงลมโชยเกษาที่บ้านเรา อีกสักหน่อยก็เห็นป้ายวัดอีกแล้ว ที่เมืองกุสินารานี้เรามีวัดไทยที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะคือวัดกุสินาราเฉลิมราช ที่เห็นอยู่นี้ เป็นวัดที่สร้างเป็นตัวอย่าง เป็นที่น่าภาคภูมิใจสวยงามทั้งอาคารสถานที่ต่างๆและที่นี่ก็มีคลินิกที่สมเด็จพระเทพเรามาเปิดให้บริการแก่คนยากจนของชาวอินเดียแถวๆนี้ ไม่ว่าจะไปที่ใดเมืองใดในเส้นทางนี้เราก็จะพบแต่วิถีชีวิตชาวบ้านชาวนา วิถีชีวิตที่บริสุทธิ์ อีกสิ่งหนึ่งที่พบก็คือบ้านที่อยู่อาศัยชั้นเดียวนั้นเขาก็จะแบ่งห้องหนึ่งไว้ให้เป็นที่อยู่ของสัตว์เช่นวัวควาย อีกส่วนหนึ่งก็เป็นที่อยู่ของคน ก็อยู่ร่วมกันได้สบายๆ ในบางพื้นที่บางเมืองก็มีชาวอินเดียที่เป็นพุทธศาสนิกชนอยู่บ้างเพียงนิดหน่อย ในอินเดียการขอทานถ้าเล่นดนตรีด้วยเขาเรียกว่าวณิพก ที่อยู่อาศัยก็ใช้ประโยชน์ทุกส่วนไม่ว่าหลังคาหรือตัวอาคาร ส่วนมากก็จะเก็บฟางมีหลอมฟางเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยง ผู้อยู่อาศัยก็ไม่ว่าแพะแกะ ก็อยู่ร่วมกัน อันนี้บรรยากาศของชาวชนบทวิถีชีวิตอินเดีย เส้นทางสังเวชนียสถานรัฐพิหาร บรรยากาศผู้คนมากมายไม่ว่าบ้านนอกหรือในเมือง บางคนก็อยู่สบายๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็มีคล้ายๆกับบ้านเรา นึกถึงชีวิตเมื่อตอนเป็นเด็กของบ้านเราก็เช่นเดียวกัน เช้าๆเดินทางไปโรงเรียน จับกลุ่มกันพูดคุยสนุกสนานกันไป นี่คือโรงเรียนของหนู อาชีพก็มีแตกต่างกันไปแล้วแต่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ช่างเหล็ก ช่างปั้นหม้อ หรืออย่างอื่นก็สุดแท้แต่ความสามารถพิเศษที่จะหาทำมาหากินได้ สตรีก็มีสารีที่สีสดใส ตามริมสายธารหรือสายน้ำในชนบทก็จะกลายเป็นที่เผาศพ วัดอีกแล้ว ชาวอินเดียผู้ชายมักจะกินหมากกินพลูปากแดงเช่นเดียวกับผู้หญิง บรรยากาศการค้าขายตามสโลแกนที่ว่าเมืองคนใช้หัวเมืองผัวเฝ้าห้าง ในชนบทอินเดียคนและสัตว์อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่รังแกซึ่งกันและกัน บางทีคนก็ต้องอาศัยสัตว์เป็นผู้ช่วยขนย้าย นั่นก็คือลาเขาบอกว่ามันอดทนดี นกกระเรียนก็กลายเป็นตัวประดับทุ่งไปโดยปริยาย ส่วนสัตว์ที่เห็นอยู่นี้บ้านเราไม่มีที่โน่นเขาเรียกว่าตัวนิลกายตัวคล้ายม้าผสมวัว เป็นสัตว์ป่า มีผู้เล่าว่าเป็นวัวอย่าเป็นวัวศรีลังกาอย่าเป็นม้าแขกเพราะใช้งานหนักมาก ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ไปเห็นมาก็มาเล่าสู่กันฟังหรือเอามาดูร่วมกันตามเส้นทางอินเดียสายสังเวชนียสถานรัฐพิหารซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่ยากจนมาก ขอได้รับความขอบคุณจากเจสไตล์ไอเจริญสวัสดีครับ นมัสเต